38 คูณจำนวนใดเท่ากับ 836
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
ในการหาคำตอบจะใช้วิธีการหารยาวนะคะ ก็จะนำ 836 เป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วย 38 38 หาร 8 ไม่ได้ 38 หาร 83 นะคะ 38 คูณอะไรไม่เกิน 83 38 คูณ 2 ได้ 76 ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ 1 เส้นทำการลบเลขนะคะ 83 ลบ 76 ได้ 7 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข 6 ต่อไป 38 หาร 76 ก็คือ 38 คูณ 2 เป็น 76 ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะทำการลบเลข 6 ลบ 6 เหลือ 0 7 ลบ 7 เหลือ 0 นะคะ ได้ 22 ก็คือ 38 คูณ 22 เท่ากับ 836 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง